ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี skin Champion นะครับผม 2023 นะครับผมก็เป็น teaser นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมๆกันว่าใน skin เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์อะไรบ้าง และถ้าหากใครอยากหาร้านเติมเกมนะครับแนะนำเลยครับ Index Game Center บริการรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมบอกเลยว่าเซ็ต skin นี้น่าจะมีคน pre-order เยอะมากๆ ก็อย่าลืมไป pre-order กันที่ Index Game Center นะครับทุกคนมา Valorant นะครับเป็นในธีมสีทองเนาะเป็น VCT นะครับผมแชมเปี้ยน 2023 นะครับ ก็ เป็น Vandal เป็น Vandal สวยจัด โอ้โห เสียงค่อนข้างสวยงามครับ เสียงค่อนข้างดีนะ โอ้ยมันเท่จัด โอ้โห นี่ฮะ ตอนมันแสดงออร่า มีดฮะ คือมีดหลายๆคนบอก no comment นะ <laughs> ไม่ออกความคิดเห็น โอ้โห แต่มีดสวยจริงอะมีดก็สวยนะ สวยในฉบับของเขาแหละครับ เฮ้ย เท่นะ เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปทุกคนก็เซต skin ปืนนะครับผมใน แชมเปี้ยนนะครับผมปี 2022 เนี่ยก็เป็นPhantom เนาะในปีนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์ซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าคือกลายเป็นว่าหักมุมกลับมาเป็น Vandal เฉยเลยนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างเหลี่ยมอยู่นะครับผมทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับผมถือว่า Vandal season นี้ในปีนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ความเห็นส่วนตัวคิดว่า ถ้าน่าจะเป็นโอเปอเรเตอร์น่าจะดีกว่านะครับผมหรืออาจจะเก็บไว้ในปีหน้าก็ได้นะครับแล้วก็รอติดตามแล้วกันฝากร้านเติมเกมด้วย Index Game Center บริการรับเติมเกมราคาถูกก็อย่าลืมนะครับผมไปจับจอง Pre-order กันได้นะครับผมในราคาเพียง 1,449 บาทเท่านั้น บอกเลยว่าช้ากว่านี้อาจจะได้คิวนานนะทุกคน โอเคครับถ้าอยากเติม Valo ก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะทุกคนเจอกัน